สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงกล้อง Action Cam ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่มีขนาดที่เล็กนะฮะเท่าหัวแม่มือเท่านั้นเองครับ เล็กแค่นี้เองนะฮะและฟังก์ชันของมันที่ใหญ่เกินตัวมันมากๆเลยแหละครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้า Insta สามร้อยหกสิบ Go ทู นั่นเองครับ Intro Insta สามร้อยหกสิบ Go ทู นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเรียกมันสั้นๆว่า Go ทู ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าพูดชื่อรุ่นยาวๆแล้วเนี่ยกลัวลิ้นจะพันกันนะครับ <laughs> และวิดีโอในคลิปนี้นะครับ ก็ได้รับสปอนเซอร์จากบริษัท Vantage Marketing นะครับผมที่เป็นผู้นำเข้าเจ้า Go ทู ตัวนี้นะฮะ มาให้ผมได้ลองใช้ลองเล่นกันนั่นเองนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณไปด้วยนะครับ <laughs> พออายุผมเนี่ยเข้าสู่เลขสามมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน adventure มากๆสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยก็คงจะไม่สามารถที่จะออกไปทำอะไรที่มัน adventure มากๆได้ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาเจ้า Go ทู นี้ไปลุยอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถ่ายทำซีนแอคชั่นจัดๆฮะก็เน้นไปในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันซะมากกว่าเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แทนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากล้องมันเนี่ยสามารถแอคชั่นได้สุดๆเลยนะเออถึงแม้ว่าจะเห็นว่าตัวเล็กดูบอบบางนะครับผมแต่ว่าอึดถึกใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะและนี่นะครับก็คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละครับ สิ่งแรกนะฮะขอพูดถึงเรื่องความรู้สึกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เห็นมันครั้งแรกนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็น product ที่แบบโหดีไซน์มาดีจริงๆนะฮะประทับใจผมสุดๆเลยทีเดียวนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแพ้นะฮะเรื่องของการดีไซน์นะครับผมถ้ามี product อะไรที่แบบดีไซน์แบบดีๆนะครับเงินในกระเป๋าเนี่ยก็พร้อมที่จะบินออกตลอดเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับกล่องของเขานะครับแหม่เรียบหรูดูดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันไปพร้อมๆกันเลยครับมา ว้าว นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมบอกนะครับ แพ้ในเรื่องของดีไซน์จริงๆเลยนะครับผมนี่ดูสิฮะโอ้โห Think Big นะฮะช่างขัดกับขนาดตัวของมันซะเหลือเกินนะครับผมแล้วก็นี่ครับ โอ้โห แม่เหล็ก ดีไซน์เก๋สุดๆไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าโชว์ฟังก์ชันหลักของเขานะฮะ ตั้งแต่เปิดกล่องมาเลยทีเดียว ตอนที่ผมเปิดกล่องครั้งแรกเนี่ย ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกเนี่ยมันมากกว่าเมื่อกี้เยอะมากเลยนะครับ แบบว้าวแบบ <gasps> สุดไปเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ พอเปิดกล่องออกมานะฮะ ก็จะเจอกับนี่ฮะ เป็นคู่มือนะครับผมที่เป็นเหมือนอินโฟกราฟิกที่มันดูเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะครับผม อ่า ก็เอาไว้ไปศึกษากันดูนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม อ่า accessory ของเขานะครับผมทั้งสองด้านเลยนะฮะ ซึ่งไฮไลท์เลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี่เลยครับ charging case นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราดูไปทีละ step ละกันนะครับผม จากทางด้านล่างนะฮะ เปิดออกมาแบบนี้นะฮะ นี่ มันจะเป็นแบบ mini tripod นั่นเองนะครับผม ซึ่งหน้าตามันน่ารักมากๆเลยนะฮะ นี่ โอ้ย น่ารักสุดๆเลยอะน้อง <laughs> อ่า แล้วที่ด้านท้ายของเขานะครับผมก็จะมีนี่ครับเป็น ยู เอส บี ซี port นะฮะที่ไว้เอาเป็นชาร์จนะครับผม แล้วก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ของเราได้นั่นเองนะครับ พอเปิดออกมานะครับ ว้าว นี่แหละฮะ ไฮไลท์ของเขานะครับผมก็คือเราจะได้เห็น interface นะฮะในการควบคุมสั่งการต่างๆของโหมดของกล้องของเรานั่นเองนะครับ มีทั้งปุ่ม Record นะฮะแล้วก็ปุ่มที่ใช้ในการเลือกโหมดต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้แล้วเราก็สามารถรู้ได้เลยว่ากล้องของเรานั้นใช้โหมดอะไรอยู่นั่นเอง ซึ่งวิธีการติดตั้งกล้องเข้าไปก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ ใส่เข้าไปแบบนี้ ง่ายดายนะครับผมแล้วก็ Connect ได้เร็วมากๆ กดปุ่มทีเดียวปุ๊บ ไม่กี่วินาทีนะฮะ Connect เสร็จแล้วเรียบร้อย เร็วกว่า Connect เข้ามือถือซะด้วยซ้ำนะครับผมต้องบอกเลยว่าเร็วมากๆ แค่นี้นะฮะเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วกดเลือกโหมด ตึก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 โอเค ถ้าใช่แล้วก็กด Record จบเลยนะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นทั้ง charging case นะฮะ แล้วก็เป็นรีโมทนะครับที่ใช้ในการควบคุมกล้องของเราด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าบุ๋มๆตรงนี้นะครับผมเขามีไว้ให้เราวางนิ้วโป้งลงไปฮะ แล้วก็ใช้จับถือแบบนี้นั่นเอง เป็น handle ดีๆนี่เองเนี่ยแหละครับผมนี่แหละฮะ ผมเนี่ยยอมใจกับดีไซน์ของเขาจริงๆเลยนะครับผมที่สามารถจะออกแบบนะฮะฟังก์ชันต่างๆ ให้อยู่ในเคสเล็กๆ แบบนี้ได้ เอาใจไปเลยฮะ มากันที่ accessory กันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะ Magnet Pendant นั่นเองครับ ก็เป็นตัวสร้อยคอที่เป็นแม่เหล็กนะฮะ เอาไว้ติดกับเจ้า Go to ของเรานั่นเองนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากๆครับ สวมไว้ที่คอเราแบบนี้ปรับระดับตามต้องการนะฮะ ซึ่งตัวปรับระดับเนี่ยออกแบบมาดีมากๆนะครับ ใช้งานง่ายเลยนะฮะ พอเราสวมไว้ที่คอของเราแบบนี้แล้วนะครับ ก็เพียงแค่ติดเจ้า Go to ของเราเข้าไป ตึ๊บ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะ ก็เราควรจะใส่เจ้า pendant เนี่ยไว้ข้างในเสื้อของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราติดไว้แบบนี้ แล้วเราอยากถ่ายช็อตวิ่ง ไอ้สร้อยคอเนี่ยมันก็จะแกว่งเข้ามาตีหน้าเราได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน ปึ๊บ โอเค เพียงแค่นี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เออ ดูๆไปก็เท่ดีเหมือนกัน เหมือน Iron Man นะฮะ <laughs> ซึ่งก็อยากจะแนะนำว่าควรใส่เสื้อที่มันค่อนข้างที่จะพอดีกับตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมก็จะป้องกันการสั่นไหวได้มากกว่าเสื้อที่หลวมนะฮะ ถ้าเราใส่เสื้อที่หลวมเนี่ย อย่างผมเนี่ยใส่เสื้อบาสไปเล่นบาสมันจะหลวมๆหน่อยนะฮะ มันอาจจะมีการสั่นไหวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะ record นะครับ ก็เพียงแค่กดไปหนึ่งครั้ง อ่า เจ้าตัวกล้องก็จะทำการสั่นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราสวมมาแบบนี้เรารู้สึกถึงความสั่นได้แน่นอนนะฮะ พอเขาสั่นเนี่ยก็เท่ากับว่าจะเป็นการ record แล้วนั่นเองนะฮะ ถ้าอยากจะหยุดก็กดอีกครั้งหนึ่ง อ่า มันก็จะสั่นอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่ง accessory แบบนี้เนี่ยคือดีมากๆนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอยากได้มุมที่เป็นแบบมุม เอฟ พี วี แบบนี้นะฮะ เราจะต้องใส่ harness นะฮะ ล็อกติดโอ้ดูระยงระยางแล้วก็อึดอัดนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องแล้วเลยนะครับ เราสามารถได้มุมมองแบบว่าเราเล่นเกม first person shooting อย่างเช่นแบบ Counter Strike นะฮะ ยุคผมมันคือ Counter เนาะ ยุคนี้อาจจะเป็น พับจี นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะบอกความแก่ตัวเองทำไมนะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ มันจะได้ภาพมุมมองแบบ เอฟ พี วี มาอย่างง่ายดายเลยละครับ อุปกรณ์ accessory อื่นๆนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ผมชื่อว่า Easy Clip นะฮะ ก็ทำหน้าที่ในการติดนะฮะ กับหมวกของเราแบบนี้ หรือจะติดคอเสื้ออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าแนะนำว่าให้ติดที่หมวกดีกว่านะครับผม มันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านะฮะ บางทีคอเสื้อเรามันย้วยๆอย่างนี้ใช่ไหม มันอาจจะสั่นไหวได้ ที่หมวกของเราเนี่ย สายรัดหมวกแบบนี้ หรือจะเป็นตรงแก๊ปของหมวกนะฮะ มันก็จะยึดติดได้นะครับ ซึ่งการติดตั้งก็แค่เสียบเข้าไปเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ติด ที่หมวกของเราแบบนี้เพียงแค่นี้นะฮะ เราก็จะได้มุม head cam แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบว่ามีสายรัดอะไรต่างๆนะฮะ มาครอบหัวของเราไว้ทำให้ผมเสียทรงอีกด้วยนะฮะ แล้วก็เขาสามารถที่จะปรับระดับปรับองศา ได้นะฮะ จะแง้นหน่อยจะกดลงนิดนึงแบบนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ Pivot Stand นะครับผมความเจ๋งของมันเลยก็คือเราต้องสไลด์ออกมาก่อนแบบนี้นะฮะ เราก็จะเจอกับแผ่นยางเหนียวๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าแผ่นยางนี้นะครับผมก็ไว้ใช้สำหรับยึดติดนะฮะ พื้นผิวต่างๆครับ แต่ก็แนะนำว่าให้เป็นพื้นผิวที่มีความเรียบหน่อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกกระเบื้องแผ่นไม้เรียบๆที่ขัดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็จะยึดติดได้ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าผมได้ลองเอา ตัวเนี้ยไปติดกับพื้นของตัวเซิร์ฟสเก็ตของผมที่มันเป็นกระดาษทรายครับมันติดไม่อยู่นะครับอาจจะพื้นผิวไม่เรียบเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะแนะนำให้หาพื้นผิวที่เรียบๆครับแล้วจะโชว์ประสิทธิภาพของมันได้อย่างเต็มที่นะฮะและไอ้เจ้ายางเหนียวๆตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันสกปรกนะฮะอาจจะมีฝุ่นติดเข้าไปเยอะแบบนี้มันสามารถที่จะ reuse ได้นะครับเพียงแค่นำมันไปล้างน้ำนะครับแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งความเจ๋งของเจ้า Pivot Stand ตัวนี้นะครับผมก็มีสายคล้องมาให้แบบนี้มันก็เป็น handle ให้กับเราด้วยนั่นเองเวลาเราเอาไปใช้ใต้น้ำนะครับใช่แล้วครับไอ้เจ้าจิ๋วของเราเนี่ยมันสามารถกันน้ำได้สี่เมตรด้วยกันแม่เหล็ก เหมือนกันเลยนะครับเออ สุดยอด มาต่อกันที่สเปคของเจ้า Go ทู กันบ้างนะครับขอพูดถึงเรื่องที่ประทับใจสุดๆก่อนเลยก็คือเรื่องของการกันสั่นนั่นเองนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็โหมดอย่าง Time Lapse Time Shift หรือว่า Hyperlapse นะฮะวิดีโอ เอช ดี อาร์ Slow Motion ก็มีมาให้ครบเลยนั่นเองนะครับขนาดของวิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี นะครับที่ ห้าสิบ เฟรมแล้วก็ สามสิบ เฟรมนะฮะเล่าถึงการสั่นของเจ้า Go ทู ก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงทำงานได้ดีมากๆนะฮะเพราะว่าเซ็นเซอร์ของ Go ทู เนี่ยนะครับเขาเก็บภาพมาเป็น ratio หนึ่งต่อหนึ่ง ขนาดภาพที่ประมาณ สาม เค นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาก็เลยมีพื้นที่นะฮะในการที่จะ crop แล้วก็จัดการกับเรื่องการกันสั่นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะถ่ายแบบทั้งแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะฮะทำได้ดีเหมือนกันหมดเลยฮะและวิดีโอของเจ้า Go ทู นะฮะก็มีรูปแบบมาให้เลือกใช้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับซึ่งผมเนี่ยแนะนำให้ใช้ Pro Mode นะฮะเพราะว่ามันจะแสดงศักยภาพของมันออกมาได้เต็มที่ที่สุดนะฮะแล้วก็กินแบตที่สุดด้วยเช่นกันนะครับตัวเครื่องอาจจะร้อนนิดนึงถ้าใช้ในเรื่องของ Pro Mode นะครับและใน Pro Mode เนี่ยนะครับผมก็จะใช้ทุกอย่างแล้วได้เต็มประสิทธิภาพมากๆไม่ว่าจะเป็น Flow State Stabilizer นะฮะหรือว่ายังมีค่าโปรไฟล์สีอย่างไฟล์ Log มาให้ใช้งานด้วยนั่นเองนะฮะตัวกล้องนะครับไม่ต้องใช้ Memory Card นะครับในตัวของเจ้า Go ทู เขามีหน่วยความจำอยู่แล้ว สามสิบสอง กิกนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอนะฮะซึ่งถ้าใครใช้งานไม่พอเนี่ยอาจจะใช้งานมันเยอะหน่อยนะครับก็สามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลนะฮะไปไว้ที่โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราได้แล้วก็นำมาใช้งานมันต่อได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งการเชื่อมต่อของมือถือเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน Insta สามหกศูนย์ นะฮะแอปเดียวใช้ได้กับทุก Product ของ Insta เลยครับซึ่งการใช้งานของแอปก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะเราสามารถที่จะควบคุมนะฮะฟังก์ชันต่างๆผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับผมใช้เป็นจอมอนิเตอร์ได้นะฮะแล้วก็ยังใช้ในการตัดต่อคลิปได้อีกด้วยนะฮะการใช้งานง่ายมากๆ interface เข้าใจง่ายสุดๆนะฮะอันนี้ลองไปทำกันดูได้ทั้งในตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะฮะรับรองว่างมๆอยู่แป๊บเดียวเป็นแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากแบบ ตัดต่อดูเสียเวลานะครับ ให้ใช้โหมด Auto Editing นะฮะ ให้ทาง เอ ไอ เขาจัดการได้เลยครับ แหม นี่มันยุคอะไรครับเนี่ย เอ ไอ เนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆ ตัดต่ออย่างผมจะตกงานไหมครับเนี่ย เจ้า Insta สามร้อยหกสิบ Go ทู ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเหมาะกับทุกๆคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะฮะ คุณจะเป็น Content Creator นะครับทำ Vlog ในการท่องเที่ยว หรือว่าจะเอามันไปยึดติดเพื่อถ่ายมุมยากๆ มุมเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับกล้องโปรได้ด้วยนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็ มันน่ารักด้วยแหละ ก็เลยโดนใจผมตรงนี้นะฮะ การดีไซน์มันดีสุดๆจริงๆนะครับผม และเจ้า Go ทู นะครับ ก็สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านกล้องชั้นนำทั่วไปนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะทาง Vantage Marketing มาณที่นี้ด้วยนะฮะที่ส่งเจ้า Go ทู ตัวนี้มาให้ผมลองเล่นกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์ติชมหรือว่าสอบถามนะครับผมในเรื่องการใช้งานของเจ้า Insta สามร้อยหกสิบ Go ทู ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางของผมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปตอบให้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องทางของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มาติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นการป้ายยาหรือว่ารีวิว product ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ